เจอไฟเบรกมือโชว์แบบนี้นะครับ เอาเบรกมือลงก็ไม่หายอันตรายถึงขั้นเบรกแตกรถเบรกไม่อยู่เลยนะครับผมตรงนี้นะครับมาดูนะครับ ดูหน้าจอตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้คือตัวไฟเบรกมือนะครับ นี่กรณีที่เราดึงเบรกมือขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ดูเบรกมือเนี่ยดึงขึ้นแบบนี้มันต้องค้างไว้นะครับ แต่ถ้าเอาลงปุ๊บมันต้องดับ แต่ถ้าเอาลงแบบนี้ปุ๊บไฟเบรกมือยังค้างอยู่นะครับ ผมตัวนี้นะครับ อันตรายแล้วนะครับ ผมระบบเบรกมีปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะครับ อันดับแรกเลยดับรถนะครับ แล้วลงมาดูที่ด้านหน้านะครับกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้น หันหน้าเข้ารถส่วนใหญ่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้จะมีหม้อลมเบรกกลมๆตรงนี้อยู่นะครับนี่กระปุกน้ำมันเบรกเขาจะอยู่ตรงนี้เลยปั๊มเบรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดออกมาดูเลยนะครับ ผม ถ้าพบว่าแห้งแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ที่ไฟเบรกมือโชว์ไม่ยอมดับจะเกิดมาจากเจ้าตัวนี้นะครับ หรือเราจะสังเกตด้านข้างก็ได้ด้านข้างจะมีขีดมิลขีดแม็กอยู่นะครับ บางรุ่นอยู่ด้านนี้ บางรุ่นอยู่ด้านนี้นะครับ ต้องลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดไฟเบรกมือตัวนี้โชว์นะครับ ไม่ใช่แค่เบรกมือยังไม่ลงไม่สนิทอย่างเดียวนะครับอาจจะเกิดจากระบบเบรกมีปัญหานะครับ รีบเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านครับ เบื้องต้นลองเปิดฝาตัวนี้ดูก่อนนะครับถ้าสมมติว่าจำเป็นต้องเดินทางต่อนะครับ อาจจะต้องหาน้ำมันเบรกเติมเข้าไปนะครับ ผมยังไงฝากกันด้วยครับไฟเบรกมือโชว์ไม่ยอมดับอันตรายถึงขั้นเบรกแตกครับ